ภูมิใจ เกิดใต้ฟ้าแผ่นดินไทยเราพร้อมใจก้าวเดินไปด้วยกัน อนาคตที่มุ่งหวัง ร่วมทางฝันมาช่วยกัน เพื่อบ้านของเรา ประเทศไทย พลานุภาพแห่งรักประเทศไทยจุดพลังจากหัวใจไทยทั้งพ้อง จุดปัญญาเบิกฟ้าไทยให้เรื่องรองนำพาไทยสู่หลักชัยที่มั่นคง จะสืบสานพระราชปณิธานด้วยความดีด้วยรักสามัคคี เทิดศักดิ์ศรีชาติไทยให้ยั่งยืน นี่คือปณิธานเพื่อประเทศไทยของไทยทุกคน พลานุภาพแห่งรักประเทศไทยจุดพลังจากหัวใจไทยทั้งพ้อง จุดปัญญาเบิกฟ้าไทยให้เรื่องรองนำพาไทยสู่หลักชัยที่มั่นคง จะสืบสานพระราชปณิธานด้วยความดีด้วยรักสามัคคี เทิดศักดิ์ศรีชาติไทยให้ยั่งยืน นี่คือปณิธานเพื่อประเทศไทยของไทยทุกคน พลานุภาพแห่งรักประเทศไทยจุดพลังจากหัวใจไทยทั้งพ้อง
ครับกับผมนายชาญวิทย์ สุภกิจจานุสรณ์นายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมขอตั้งปณิธานว่า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดประชาชนเป็นที่ตั้งเพื่อแก้ไข บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร
ผมนายสมเกียรติศรีพรหมินทร์กำนันตำบลศรีมหาโพธิ์ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอนครชัยศรี ขอตั้ง จะยึดมั่น และถือมั่นในศาสตร์พระราชา และบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงประชา พี่น้องประชาชน ทั่ว ทั้งตำบล
ผมนายภัสกร ลาภละมูล กำนันตำบลวัดสำโรง ขอตั้งปณิธาน จะทำตามรอยพ่อหลวง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน ในด้านเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีการกินดีอยู่ดี
ครับผมนายชาญเที่ยงวงศ์กำนันตำบลงิ้วรายเลขาชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ขอตั้งสุข เป็นข้าราชการที่ดี รักษา รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ครับผมนายชนัย ชัมปีชา กำนันตำบลบางแก้ว จะขอตามรอยของ พระเจ้าอยู่หัวทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนทุกทั่วสารทิศไม่ว่าจะเป็นตำบลอำเภอและทั่วประเทศทุกท่านทุกคนจะรับใช้ ทุกท่าน